ข้อนี้นะครับเป็นเรื่องของภาษีหักหน้าที่จ่ายนะครับ กรณีภาครัฐจ่ายเงินให้กับบุคคลธรรมดา จะต้องหักภาษีหน้าที่จ่ายอย่างไรนะครับ มาดูโจทย์กันนะครับ มหาวิทยาลัยของรัฐนะครับ ก็คือภาครัฐนั่นเองนะครับ มหาวิทยาลัยของรัฐเนี่ย อันนี้ก็คือรัฐ จ่ายเงินจ้างวิทยากรมาอบรมให้ความรู้ทางด้านบัญชีให้กับนักศึกษานะครับ เงินดังกล่าวจะต้องหักภาษีหน้าที่จ่ายหรือไม่นะครับ หักเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีช้อยมานะครับ ว่าหักตามอัตราก้าวหน้าก็คือเอาเงินได้หักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนแล้วก็คำนวณตามอัตราก้าวหน้าไปนะครับ หรือหัก 1% เลยหรือหัก 5% หรือไม่หักหน้าที่จ่าย อันนี้นะครับคือช้อยให้เราเลือกนะครับ ดังนั้นกรณีที่เราพูดถึงภาครัฐจ่ายเงินออกไปเนี่ยเราจะนึกถึงนี่ครับมาตรา 69 ทวิครับ แต่มาตรา 69 ทวินะครับจะไม่สามารถเอามาตอบข้อนี้ได้ เพราะอะไรครับ ผู้รับจ้างเนี่ยเป็นวิทยากรครับ เป็นบุคคลธรรมดา บุคคลธรรมดา ในขณะที่มาตรา 69 ทวิเนี่ยที่เรารู้ว่าเมื่อภาครัฐจ่ายเงินไม่ว่าจะเป็นการขายสินค้าหรือให้บริการภาครัฐจะต้องหัก 1% เนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องของภาครัฐจ่ายให้กับนิติบุคคลครับ เดี๋ยวเราไปดูมาตรา 69 กันนะครับ นี่ครับมาตรา 69 ทวินะครับการหักภาษีรายจ่ายของภาครัฐเขาบอกไงครับ มาตรา 69 บอกว่าภายใต้ข้อบังคับมาตรา 70 ถ้ารัฐองค์กรของรัฐบาลเทศบาลสุขาภิบาล หรือการจัดองค์กรบริหารส่วนราชการส่วนท้องถิ่นต่างอื่น เป็นผู้จ่ายเงินได้พึงประเมินตามมาตรา 40 นะครับ ให้กับนี่ตรงนี้พอยอยู่ตรงนี้ครับ ให้กับบริษัทหรือห้างส่วนนิติบุคคลใด ให้คำนวณหักภาษีเงินได้ณที่จ่ายในอัตรา1%แต่ขอย้ำนะครับว่าเขาระบุไว้นะครับว่า นิติบุคคลครับเป็นผู้รับเงินจากภาครัฐเนี่ยเข้ามาตรา 69 ทวิให้หัก 1% แต่ข้อนี้ไม่ใช่มันก็เลยเอามาตรานี้มาใช้ไม่ได้ จะบอกว่าตอบหัก 1% ไม่ได้ดังนั้นข้อนี้ไม่ใช่แน่นอน นะครับคราวนี้แล้วเราจะไปดูข้อกฎหมายอะไรที่เกี่ยวข้องกับทางภาครัฐจ่ายเงินให้กับบุคคลธรรมดานะครับ ให้เราไปดูหนังสือของผมนะครับ ที่เรามีการเรียนกันอยู่เนี่ยในหน้า 131 กับหน้า 137 ครับ ดูที่มาตรา 50 ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เนี่ยครับ ในมาตรา 50 บอกเลยนะครับว่าเงินได้ 40 วงเล็บ 1 นะ 40 วงเล็บ 1 เนี่ยก็ เนี่ยนะครับให้หักตามอัตราก้าวหน้า แต่กรณีจ้างวิทยากรเนี่ยน่าจะเป็น 40 วงเล็บ 2 ดังนั้นเมื่อเป็น 40 วงเล็บ 2 นะครับ ผมก็จะขอ เลื่อนไปนะครับนี่ครับ มาตรา 40 วงเล็บ 2 บอกว่าเป็นเรื่องของการรับจ้างทำงานให้นะครับ โดยให้หักโดยทำยังไงครับนำเงินได้พึงประเมินที่ได้รับหักค่าใช้จ่ายหักค่าลดหย่อนเหลือเท่าไหร่ก็คำนวณตามอัตราก้าวหน้าตรงนี้ครับ เนี่ย เป็นเรื่องของผู้รับที่เป็นบุคคลธรรมดาเห็นไหมครับ จ่ายเงินประเภท 40 วงเล็บ 2 ก็คือค่าจ้างวิทยากร แล้วก็อ้างตามมาตรา 50 วงเล็บ 1 นะครับ ก็คือเงินได้ 40 วงเล็บ 2 เนี่ยอ้างตามมาตรา 50 วงเล็บ 1 นะครับเขาให้คำนวณตามอัตราก้าวหน้านั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราไปดูในหน้า 137 อย่างที่ผมอ้างไว้หน่อยนะครับ ถ้าเราไปที่หน้า 137 หน้า 137 เนี่ยก็จะมีการกล่าวถึงอีกแหละครับว่าถ้าเกิดภาครัฐจ่ายให้กับบุคคลธรรมดาซึ่งเป็นเงินได้ 40 วงเล็บ 5 6 7 8 ตรงนี้นะครับเนี่ยภาครัฐจ่ายให้เนี่ยให้กับบุคคลธรรมดาเนี่ยเขาก็มี กฎหมายบอกว่าให้หัก 1% นะ ถ้ามันเป็นเงินได้ 5 ถึง 8 นะให้หัก 1% นะครับแต่ในข้อนี้เนี่ยมันไม่ใช่เงินได้ 5 ถึง 8 นะครับมันเป็นเงินได้ 40 วงเล็บ 2 ดังนั้นก็ต้องกลับไปที่หน้า 131 อย่างที่ผมว่าคำนวณตามอัตราก้าวหน้านั่นเองครับหรือถ้าเกิดฟังนี้แล้วยังไม่เข้าใจผมอาจจะมีเทียบเคียงข้อหารือให้ดูนะครับข้อหารือที่กค 0706/7056 นะครับตัวนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นคำตอบของเราได้นะครับ เขาบอกงี้ครับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดากรณีจ้างบุคคลเพื่อปฏิบัติงานในส่วนราชการนะครับ กรมก็คือหน่วยงานราชการได้จ้างบุคคลธรรมดาจำนวน300รายนะครับจากเงินงบประมาณโจทย์มีประมาณนี้แล้วกัน หน่วยงานราชการจ่ายเงินให้กับบุคคลธรรมดาดูสิครับว่าสรรพากรเขาให้คำตอบตรงนี้ยังไงบ้างครับมาดูที่การวินิจฉัยเลยนะครับ เขาบอกงี้ครับ กรณีกรมได้ทำสัญญาจ้างเหมากำหนด คราวละ6เดือนโดยจ่ายค่าจ้างซึ่งแบ่งจ่าย6งวดงวดละเท่าๆกันซึ่งผู้รับจ้างจะต้องปฏิบัติงานตามที่กำหนดไว้ในสัญญาและส่งมอบงานภายในสิ้นเดือนของทุกๆเดือนถือว่าเป็นเงินได้40วงเล็บ2ครับ40วงเล็บ2ก็คือพวกค่าจ้างหรืองานวิทยากรพวกนี้นะครับ ผู้มีเงินได้ มีหน้าที่ต้องยื่นแบบแสดงรายการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาภงด90เพื่อเสียภาษีสิ้นปีและค่าจ้างแต่ละงวดที่จ่ายมีหน้าที่จะต้องหักภาษีหน้าที่จ่ายเนี่ยครับตามมาตรา50วงเล็บ1แห่งประมวลรัษฎากร คำว่า50วงเล็บ1แห่งประมวลรัษฎากรก็เมื่อกี้ผมได้อธิบายไปแล้วครับว่า ตามมาตรา50วงเล็บ1บอกว่าให้คำนวณเสียภาษีตามอัตราก้าวหน้านั่นเองนะครับดังนั้นก็กลับไปที่ โจทย์กันนะครับดังนั้นเรารู้แล้วว่าจะต้องคำนวณตามอัตราก้าวหน้าครับดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือ หักตามอัตราก้าวหน้านั่นเองนะครับคือข้อนี้นะครับส่วนข้อ 5% หรือไม่หักนั้น ไม่ถูกต้องนะครับข้อที่ถูกก็คือคำนวณตามอัตราก้าวหน้าครับ